สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมบ้าน EP 183มานะครับ เราเดินทาง183 EP แล้วพี่ๆวันแรกผมไม่ได้เช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการสวยๆเท่านั้นนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยได้ครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าไปจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1เราจะเป็นตรงนี้เลยครับนี่ครับ เป็นเหรียญพระสดครับตรงนี้เป็นเหรียญพระสดวัดปากน้ำนี่ครับพระมงคลเทพมุนี นี่ครับเหรียญพระสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับวัดปากน้ำ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลยเป็นเนื้ออัลปาก้านะตรงนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลย นี่ครับ รายการที่1เหรียญพระสดวัดปากน้ำเนื้ออัลปาก้าองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปการที่2รายการที่2จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้ครับตรงนี้ ครับหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่2หลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้องค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดวัดช้างให้องค์นี้รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญ25ศตวรรษครับตรงนี้เป็นเหรียญ25ศตวรรษ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญ25ศตวรรษ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เหรียญ25ศตวรรษสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลย รายการที่3เหรียญ25ศตวรรษองค์นี้เอาไปในราคาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นกิ่งปวเรศครับองค์นี้เป็นพระกิ่งปวเรศเลยนี่ครับพระกิ่งปวเรศ สวยๆอย่างนี้นะครับพระกิ่งปวเรศ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งปวเรศ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับพระกิ่งปวเรศ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่4พระกิ่งปวเรศองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป700บาทครับ700บาทเลย700บาทครับ700บาทสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งปวเรศครับองค์นี้รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่ศุขครับองค์นี้เป็นลูกสะกดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตรงนี้ ลูกสะกดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่5ลูกสะกดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ครับวัดหนองโพหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย หลังแบบนี้เลยครับ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นเล่มเงินแท้นะตรงนี้เป็นเล่มเงินแท้เลยนี่ครับเล่มเงินแท้อย่างนี้เลยนะครับ ครับเล่มเงินแท้สวยๆเลย รายการที่6เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเล่มเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7เป็นท่ากระดานตรงนี้เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะตรงนี้ นี่ครับพระท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับพระท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับพระท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับ รายการที่7พระท่ากระดานเนื้อชินองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับรายการที่7ครับตรงนี้พระท่ากระดานเนื้อชินนี่ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นปิดตาหลวงปู่นาคพวกนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้พวกนี้เป็นเนื้อเปียกทองเลย นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับพระปิดตาหลวงปู่นาคห้วยจระเข้เนื้อเปียกทอง นี่ครับ รายการที่8พระปิดตาหลวงปู่นาคพ่อจระเข้เนื้อเปียกทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยหลวงพ่อจงหน้าต่างนอก นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าตรงนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าเลย นี่ครับเหรียญเนื้ออัปปาก้า ไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่9เหรียญหลวงพ่อจงเนื้ออัปปาก้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่10เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป 1,200 บาท 1,200 บาทเลยเป็นเล่มเงินแท้นะตรงนี้เป็นเล่มเงินแท้เลยนี่ครับ ต่อไป11จะเป็นสาริกาคู่ตรงนี้เป็นนกสาริกาคู่เลย นี่ครับเป็นนกสาริกาคู่ตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนกสาริกาคู่ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลยนกสาริกาคู่ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่11นกสาลิกาคู่องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับนกสาลิกาคู่องค์นี้รายการที่11เลยนี่ครับ ต่อไป12 12จะเป็นพญาเต่าเรือนครับองค์นี้เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับองค์นี้ ครับเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มตรงนี้เป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย ถ้าหลังตอกมง 18K ตรงนี้ครับมง 18K นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นเลี่ยมเงินนะตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินเลย ครับเลี่ยมเงินสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการ12เบี้ยแก้พญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางในองค์นี้เลี่ยมเงินแท้เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป13 13จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพี นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการ13พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ต่อไป14 14จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังหมุดทองครับองค์นี้ ฝังหมุดทอง3ดอกเลย นี่ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังหมุดทอง3ดอก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ14พระปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมฝังหมุดทอง3ดอกองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป15จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำตรงนี้เป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับพระมงคลเทพมุนี เป็นเหรียญกระไหลทองครับตรงนี้เป็นเหรียญกระไหลทองเลย นี่ครับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการ15เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย 1,200 บาทครับตรงนี้ไปเล่มเงินแท้เลยครับตรงนี้นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป16จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยาลายธงชาติครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยาลายธงชาติเลย ครับวัดประดู่ชิมพี นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ16เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยอย่างนี้เลย ต่อไป17จะเป็นสมเด็จลงรักปิดทองครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับเป็นสมเด็จเก่าแล้วครับตรงนี้ เป็นสมเด็จลงรักปิดทองเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่17พระสมเด็จองค์รักปิดทององค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป18 18จะเป็นพระโตบางกระทิงครับตรงนี้เป็นโตบางกระทิงเนื้อชินนะตรงนี้ เป็นโตบางกระทิงเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย โตบางกระทิงเนื้อชิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆกันเลยครับโตบางกระทิงเนื้อชิน รายการ18โตบางกระทิงเนื้อชินตรงนี้ เอาไปในราคา500 บาท500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยอย่างนี้นะครับโตบางกระทิงเนื้อชินนะตรงนี้รายการที่18เลยนี่ครับ ต่อไป19 19เป็นเบี้ยเงินนะตรงนี้เป็นเบี้ยเงินเลย นี่ครับเป็นเบี้ยเงินในส่วนนี้นะครับ เนี่ยเป็นเบี้ยหุ้มเงินนะตรงนี้ เป็นเบี้ยหุ้มเงินเลย ครับเบี้ยหุ้มเงิน สวยๆอย่างนี้เลยครับเบี้ยหุ้มเงิน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ รายการ19เบี้ยหุ้มเงินองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเบี้ยหุ้มเงินครับตรงนี้รายการที่19เลยนี่ครับ ต่อไปกัน20 20จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะตรงนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนเนื้อน้ำตาลนะตรงนี้ พระกิ่งคลองตะเคียนเนื้อน้ำตาล นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระกิ่งคลองตะเคียนเนื้อน้ำตาล นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระกิ่งคลองตะเคียนเนื้อน้ำตาล นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ รายการ 20 พระกิ่งทองตะเคียนเนื้อน้ำตาลองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งทองตะเคียนเนื้อน้ำตาลองค์นี้ รายการ 20 เลยนี่ครับ ก็จบแล้ว 20 รายการที่เราพี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากรู้ในเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ